อุ้ย ไม่ได้ อ่ะ โอเค แบบนี้ นี่ สวัสดีค่ะ พบกับช่องคลั่งขนมค่ะกับ episode แรกนะคะ วันนี้จะมารีวิวขนมชื่อ Fruity Twist เย้ เขาบอกว่าเป็นขนมถักได้นะคะ เรามาดูกันว่าขนมถักได้เป็นยังไง โอ้มาเป็นก้อนเลย ใส่มาเป็นถาดแบบนี้นะคะ น่าจะมีทั้งหมด4สีนะคะ น่าจะเป็นสีละ2เส้นนะคะ สีแดงรสสตรอเบอรี่ สีเหลือง ทุตตี้ฟรุตตี้ค่ะ สีเขียวรสแอปเปิ้ล แล้วก็สีฟ้ารสบลูราสเบอรี่ค่ะ ก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด4สี8เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองถักกันดูเพราะว่าข้างหลังมันมีวิธีการบอกอยู่เหมือนกันว่าสนุกกับการถักขนม ก็จะสอนแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย ก็เหมือนถักเปียทั่วไป นี่แล้วก็อาจจะเอาสีให้มันแตกต่างกันหน่อย สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ ก็มัดปมแบบนี้ นี่ แล้วก็ถักสับไปสับมานะคะ ไม่ยาก เหมือนถักเปียเลย ซ้ายขวาซ้ายขวา ไปเรื่อยๆ เนี่ยพอเป็นสีเหลือง สีแดง สีเขียวตัดกัน เวลาถักออกมามันก็จะสวย นี่นะคะ ถักด้วยความชำนาญ ลองดู ถ้าใครถักไม่เป็นนะคะ ก็มีข้างหลังซองเขาแนะนำวิธีสอนการถักไว้แล้ว ใครๆก็ทำตามได้ ไม่ยาก อ่ะ เสร็จแล้วก็ขมวดปม เพื่อที่ว่าจะได้เก็บงานนี่แบบนี้นะคะ นี่ ผูกใส่ข้อมือแบบนี้ แดงต่อไปเราลองทำอีกแบบดู จะเป็นสีแดง สีเขียว แล้วก็คราวนี้เอาสีฟ้าบ้าง จะได้ไม่เหมือนกัน2เส้น นี้นะคะ คราวนี้เราไม่ถักเปียก็ได้ ทำง่ายๆ ทำเป็นเหมือนเป็นปมแบบนี้ค่ะ ทำปมเป็นช่วงๆ นี่ แบบนี้ สองอันมาต่อกัน ลองดูนะคะ แล้วแต่ความชอบว่าจะชอบถักเป็นเปีย เป็นปม เป็นอะไรก็ตามใดๆ อันนี้ทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งลองทำดู นี่อะสมมติ ได้ไปแล้วแบบนี้ แล้วก็ห้อยเป็นคอ สวยงาม เห็นไหมคะ ข้อมือก็ได้ เป็นสร้อยคอก็ได้ โอเคค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำแล้วทำง่ายยากยังไง แล้วก็ชอบรสไหนนะคะ สีไหนก็ฝากคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย